มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชม หอโหวตของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับบึงพระลานชัยของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หอโหวตนี่มีความสูงพอสมควรสำหรับผู้ใดย่านความสูงนี่บอกเลยว่าหวาดเสียวมากๆนะครับสำหรับขึ้นไปเทิงๆนี่ก็คือทางเข้านะครับทางเข้าเป็นชั้นที่สองส่วนชั้นล่างก็สิเป็นห้องน้ำนะครับให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้มาเยี่ยมชมได้เข้าห้องน้ำอันนี้เป็นชั้นที่สองเพิ่นสิขายบัตรนะครับ ขายบัตรให้นักท่องเที่ยวสำหรับค่า ขึ้นลิฟต์ก็สี่สิบบาทนะครับ อยู่ชั้นนี้ก็สิมี ของที่ระลึกมีสินค้าขายให้พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมาเที่ยว หลังจากซื้อบัตรแล้วนะครับในระหว่างที่รอขึ้นลิฟต์ ก็จะมีที่ถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกหลายหม่องหลายบอนเด้ ส่วนลิฟต์ก็สิมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับนี่ก็ ขึ้นมาที่ ชั้นที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ ขึ้นมาชั้นที่ยี่สิบเก้าเหลียวลงไป เห็นเมืองร้อยเอ็ดเลยครับเพราะว่าหอโหวตเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางของจังหวัดร้อยเอ็ดติดกับบึงพระลานชัยครับนี่เลี้ยวลงไปก็จะเห็นบึงพระลานชัย ถ้าขึ้นไปหอโหวตแล้วก็จะมองเห็นเมืองร้อยเอ็ดทั้งแปดทิศเลยนะครับ เพิ่นสิมีหม่องให้เฮาย่างอ้อมไปนะครับเบิ่งทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ เอ่อเบิ่งจนสุดลูกหูลูกตาคันเบิ่งบ่ถนัดก็ส่องกล้องครับพี่น้อง จะเห็นเมืองร้อยเอ็ดทั้งเมืองเลยนะครับ สำหรับการส่องกล้องเนี่ย เพิ่นให้หยอดเหรียญใส่เหรียญสิบหยอดเหรียญนะครับก็สิมองเห็น ถึง เบิดสุด้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่มองลงไปก็จะเห็นบึงพระลานชัยอย่างนี้นะครับมองด้วยตาเปล่าถ้ามองไม่ถนัดก็ ใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ โดยหยอดเหรียญ ใช้เหรียญสิบหยอดนะครับก็จะมองได้ไกลมากนะครับเห็นสุดลูกหูลูกตา ส่องกล้องแล้วเลี้ยวไปด้วยตาเปล่าจนบ่เห็นได้ว่าจะอีหยังอยู่ไสแน่เด้ เออแต่ว่าคันมองด้วยตาเปล่าก็สิเห็นเมืองร้อยเอ็ดนี่ฝั่งทิศใต้นะครับฝั่งทิศใต้ก็สิเป็น สถานีตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ ขึ้นไปอีกเด้หลังจากชั้นที่ยี่สิบเก้าแล้วก็จะขึ้นไปขั้นชั้นที่สามสิบ ชั้นที่สามสิบเอ็ดชั้นที่สามสิบสอง ก็สิมองบริเวณรอบข้างได้ทุกชั้นนะครับ ชั้นที่สามสิบห้านะครับเป็นหม่องสุดท้าย ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ จะมี พระพุทธรูป ให้พุทธศาสนิกชนนะครับผู้เพิ่นไป เยี่ยมชมหอโหวตได้กราบไหว้นี่ก็คือชั้นที่สามสิบห้าชั้นสูงสุดของหอโหวตของจังหวัดร้อยเอ็ด สงสัยว่าซ่องอีหยังเนี้ยว่าซั่นน่ะซ่องนี่ก็เลยไปส่องเบิ่งบ่ได้แท้เป็นช่องลิฟต์ครับ ช่องลิฟต์สำหรับไว้ฉุกเฉินนะครับแต่ว่าชั้นที่สามสิบห้าเฮาได้ย่างขึ้นไปเอา ส่วนลิฟต์ที่ใช้ในการบริการก็จะขึ้นได้ถึงชั้นที่ยี่สิบเก้าเฮาต้องย่างขึ้นไปอย่างเดียวนะครับสูงสุดชั้นที่สามสิบห้าครับ